ครับสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว เป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวบุญกราบสบายดีเพื่อทุกคนเนาะ วันนี้สาวบุญสิเข้าบ้านนาหลงนาคำเนาะเมืองไกรสอนไปหาเอื้อยหล่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอื้อยหล่าที่ว่าเพิ่นเป็นก็มีพ่อเฮาอยู่ต่างประเทศกับแม่เนาะพ่อสมสุขกับแม่จอมเพิ่นให้สาวบุญนี่เอาเงินไปให้เพิ่นไปซื้อคือซื้อยากินเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเลยว่าเอื้อยเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบุญมาฮอดเพื่อนของเอื้อยหล่าเป็นสิ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ วันนี้ก็สาวบุญได้มากับเบายาว Channel คือเก่ากับเบาทองมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นนั่งกินหมากลำไยอยู่เนาะสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาพ่อกับบ่าวยาว Channel
คือเก่าทีมงานของสาวบุญวันนาเนาะ
ก็มีโอกาสมากับสาวบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องก็ซึ่งทุกคนก็สิจำได้ดีเนาะทางช่องเบาเตียงและก็ช่องเบายาวที่ เอ้ยล่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านดงนาคำ
แม่น นี่เขาก็ได้มาก็เห็นน้ำซ่องเบาเตียงแหละเขาก็ได้มาหาเอื้อยของเพิ่น
แต่ช่องสาวบุญบ้านนาบ่ทันมี
โดยก็มีผู้ใหญ่เฮาอยู่ต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นอยากให้สาวบุญนี่มาหาเอื้อยหล่าเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง ไปหาเอื้อยหล่าเด้ย สบายดีเอื้อย
จ้าสบายดี
โดย อยู่เฮือนอยู่ซานจักคนเอื้อย
สามคน
อยู่สามคนแม่ลูกนี้
โดย
เอาผัวเจ้าได้สาเอื้อย
ผัวข่อยไปอยู่เลิกกันแล้วแยกทางกันแต่ดนแล้ว
โดย
แล้วก็เพิ่นก็ไปถึกจับจักเรื่องของเพิ่นแหละ
แยกทางกันแล้วเพิ่นก็ไปถูกจับ
โดย
แต่เจ้าก็อยู่ร่วมกันสามแม่ลูกนี้
ตั้งแต่ถือผ้าผู้นี้
สุภาพผู้น้อยนี่เนาะ
โดยถือผ้าได้3 เดือน4 เดือนนี่แหละ
โดย
อยู่นำกันก็บ่ถือกันเขามีแต่ตบมีแต่ตี
เจ้าก็ได้อยู่ร่วมกันสามแม่ลูก
โดย
ผู้หญิงทั้งสองบ่แม่เอื้อยนี่
ผู้หญิงหมด
ลูกเพิ่นก็เป็นตาฮักแท้เนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงเบิด
บ่ส่อได้ บ่ดีเลี้ยงง่าย
ผู้นั้นเด้ซะ ชื่อหยังล่ะ
ซันวาพุ้นน่ะ
ซันวา
อยากซื้อหมาน้อย
<laughs> น้องซันวาเนาะ
อันนี้ฟ้าใส
ฟ้าใส
โดย
และเอื้อยหากินแนวใดให้ลูกให้เต้านี่
ไปเฮ็ดเวียกหั้นแหละ แต่ว่าเป็นแม่บ้านอยู่บริษัทรุ่งเรือง
โดย
บัดเดี๋ยวนี้พัดบ่สบาย บ่ได้ไปหลายมื้อเลย ด้นเลย
โดย เฮาก็ได้เห็นนำช่องบ่เตียงว่าเจ้าบ่สำบาย เจ้าเป็นหยังเอื้อย
เป็นนิ่วท้องวี แล้วก็เป็นไขหลังอักเสบ แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ไขมันโตฮ้าย
โดย
เดี๋ยวนี้เจ็บ เจ็บ เจ็บแบบมันแน่นนะ มันลุกบ่อยากได้เลยนะ จนไห้ เดี๋ยวนี้แฮงหนักเข้านับมื้อนับมื้อ
แล้วเจ้าก็ได้ไปกวดอยู่บ่เอื้อย
ได้ไปกวดแต่มื้อนั้นแหละ ไปกวด เพิ่นก็ให้ยาดีจัก ดีเจ็บเส้นดีหยังหั้นนะ แต่อยากฮู้ว่าหลังมันเป็นหยัง เพราะว่ามันคือมาเจ็บแฮงแท้ เคยเจ็บมาแล้วเทื่อหนึ่ง แล้วก็หายไป 4-5 เดือน แล้วกลับมาเจ็บใหม่
คือเฮาเห็นเบาเตียงเพิ่นนี่อะ ซื้อฮากไม้มาให้เอื้อยกินน่ะ แม่น ต้มน่ะไคอยู่บ่
ฮากไม้หั้นยังบ่ได้อันนี้ ต้มหั้น
ต้มยัง
เพราะว่ากิน อยากฮู้ว่ามันเป็นหยังก่อนนะ อันสันหลังนี่ ข้างหลังนี่นะ มีแต่อันนิ่วท้องบีหั้นแหละที่กินอยู่กะ
ตอนนี้ก็ต้มอยู่ ต้มโตฮากไม้นิ่ว
ที่พ้น พ้น พ้น
โอ้ ผลกินโตนิ่วไอ้ทงบีเนาะ
โดย
แต่ตอนนี้เอื้อยก็ยังบ่ไข้
โดย
ยังเจ็บอยู่
โดย
ข้าวน้ำเด้เอื้อย
ข้าวน้ำก็บางทีก็เจ้ซอยแน่
เจ้เพิ่นก็ซอย โดย คือเอื้อยบ่ไปเฮ็ดเวียกแบบซี่ เพิ่นก็ให้ค่าแฮงเอื้อยอยู่บ่
บ่ บ่ให้แหละ
บ่ให้ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ข้าวกินอยู่
ข้าวอันก็ให้อยู่ ให้เดือนที่แล้ว เดือนนี้ยังบ่ทันให้ เพราะว่าขาดดุเด้ ก็ยังบ่ทันได้ไป
โดย อยู่
มันเจ็บนี่ มันเจ็บ เจ็บแล้วก็มันทะลุไปข้างหลัง เจ็บแฮงขนาด อุ้มลูกก็จนสิบ่อยากได้
คืออุ้มอีนางน้อยนี่ก็จนสิบ่ได้เนาะ
โดย
แล้วไผซอยเจ้าเลี้ยงลูกเจ้านี่
แม่ แม่ แม่ก็เป็นนิ่วหมากไขหลัง
แม่ก็เป็นคือกัน
โดย
โอ้
เป็นนิ่วท้องบีนำแหละ แต่เพิ่นผ่าตัดก่อนแล้ว
แม่น่ะผ่าตัดแล้ว
โดย
แต่ว่าเจ้านี่ยังบ่ได้ผ่าหยังเลย
เพิ่นหากะผ่า เพิ่นยังบ่ทันหาย เพิ่นยังเจ็บแผลเพิ่นอยู่
คือดินนี่แบบอาศัยเขาเจ้าอยู่บ่เอื้อย
โดย อาศัยเขาอยู่
มาอยู่นี่จักปีแล้วล่ะ
มาอยู่ได้ปีปลายแล้ว
มาอยู่ปีปลาย
อาศัยดินเพิ่น ดินปั๊มน้ำมันนี่แหละ
ดินเจ้าของปั๊มน้ำมันนี่เนาะ มาอยู่นี่ก็ปีปลายแล้ว แม่ก็มาอยู่นำกัน
มาอยู่นำกันแล้ว บ่มีบ่อนอยู่แล้วนี่
พ่อเด้
พ่อมาหมดทุกคนเลย
พ่อบ่ได้มี
มานำกันหมด
โอ้ พ่อมานำกัน
พ่อเป็นปะดง พ่อย่างบ่อยากได้
เออ พ่อก็เป็นเดี๋ยวนี้
โดย
โดย โดย
เป็นปะดงขา ลาวย่างบ่อยากได้ ลาวย่างลาวปวด เวลาขาลาวไข้แล้วลาวจนคลานไป
โดย เฮาก็เห็นแต่นำช่องบ่เตียงมาถ่ายเจ้า แล้วก็มีเพิ่นมาซื้อฮากไม้มาให้เจ้ากินเนาะ
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
แต่ว่าฮากไม้น่ะยังบ่ได้ต้ม แต่กินโตผลกินก่อน โตนิ่วหมากไขลังเนาะเอื้อย
ให้แม่กินโตน่ะฮะ โตเป็นนิ่วหมากไขลังฮะ
โอ้ ให้แม่ต้มกิน
โดย เพราะว่าเพิ่นเจ็บแฮงเด้
เนาะ ไอ้นางน้อยก็กำลังเป็นตาฮัก
โดย นี่ก็
น้องหยังก็ น้องธันวาบ่
อันนี้ธันวา อันนี้ฟ้าใส
เออ น้องธันวา นี่ฟ้าใส
โดย
โดย
โดย หมาน้อยนะ
<laughs> เพิ่นอยากซื้อหมาน้อยบ่ล่ะ
โดย เพิ่นอยากซื้อหมาน้อย
กินข้าวแล้วล่ะวันนี้
กินแล้วเมื่อกี้นี้
ได้กินหยัง ได้หยังกินเอื้อยตอนเที่ยง
ไปขายเครื่อง ไปเลาะขายเครื่อง
ขายหยัง
ไปขายเครื่อง ไอ้แบบเครื่องออนไลน์ หับนำเขา เขามาให้ขายนะ เครื่องเด็กน้อย
โอ้ เครื่องเด็กน้อย
โดย
ได้หยังกินเที่ยงเอื้อยเมื่อกี้นี้
ไอ้ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
แม่ซื้อตำมา
โดย
อุกใจนี่แหละ พอเจ็บเป็นมานี่ก็บ่มีไผเป็น
คือว่าเอื้อยเฮ็ดสังกะสีเองเลยบ่ ขึ้นไปมุงเองเลย
แม่นแหละ
โตเอื้อยเองนี่
โดย
โอ้
ถามเพิ่นโลด คนในนี้ให้ถามได้เลยว่าข้อยขึ้นไปมุงเอง
พุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปขาสั่นอยู่เทิง <laughs> แต่เห็นได้นอนกลางคืนก็ฝนอ้าลงมาใส่โลด กลายเป็นต้นลูกเปียกหมด นอนกลางคืนก็เลยจำเป็นต้องขึ้น
โดย
ยังแต่ข้างนี้แหละขึ้นบ่ไหว มันบ่ไหวแฮง
<laughs>
เอาได้บ่อนนอนก่อน
โดย ก็คือสังกะสีนี่เพิ่นซื้อมามุงเอง
โดย
ขึ้นเองเลย
โดย
เก่งกว่าผู้ชายอีกเนาะเอื้อยหล้า
โดย
คือว่าได้ทำว่า
นำเจ้ และเจ้ก็ใจดีนำ
โดย
เพิ่นก็ได้เพิ่นซอยเหลือได้เพิ่นก็ซอยนะ
เจ้เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะ
โดย
ยังว่าเอื้อยไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ บางทีเพิ่นบางครั้งบางคราวเพิ่นก็ซอยอยู่ โดย โดย
เพิ่นก็บอกว่า เออ คันเจ็บแฮงก็พักผ่อนก่อน
แต่ตอนนี้ข้าวน้ำเอื้อยยังมีพอกินอยู่บ่ตอนนี้
ยังบ่ฮอดเคิ่งสอบซ้ำ
โดย ยังบ่ฮอดเคิ่งสอบ
โดย เพราะว่าผู้เดียวหาเลย คันข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกกันแล้ว แม่ก็อาศัย
เพราะว่าเอื้อยบ่เซานี่ เอื้อยสิเอาเงินเอาคำไสเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังนี่
ไปนำเขาไปหาอยู่ในป่า
เออ
ตอนถือพาผู้นี้ค่ะ
โดย นี่เนาะ
แม่น อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ
สมมุติว่าเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ก็ต่อไปมื้อหน้าก็ยังเจ็บยังปวดไปซี้ก็คงสิเฮ็ดบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแหละ เจ็บ เจ็บแฮง นับมื้อแฮงเจ็บแฮงเดี๋ยวนี้ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มันเจ็บแบบมันแน่น มันจุกเสียบทะลุข้างหลังเลยค่ะ เจ็บแฮง
โดย
แล้วก็ในท้องนี่ก็เจ็บ จักเป็นสาเหตุหยังบ่ฮู้คือกัน
อันนี้นั่นเฮามานี่คือครั้งแรกนั่นพ่อฮักเฮาอยู่ต่างประเทศกับแม่เนาะ โดย พ่อสมสุขกับแม่จอม และเพิ่นให้สาวบุญนี่มาหาเอื้อยหล้า เพิ่นแบบเห็นคลิปนำบ่เตียง และเห็นบ่เตียงซื้อฮากไม้มาให้เจ้าแหละ เพิ่นว่าสาวบุญเอ้ย ฝากให้สาวบุญนี่ไปหาเอื้อยหล้าแน่ว่าเพิ่นนี่ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນແບບເຈັບໜິ້ວໝາກຂະຫຼັງແຮງ ແມ່ນຫຍັງແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໃຫ້ເຮົານີ້ເອົາເงิນມາໃຫ້ເຈົ້າເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຊ່ອຍໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ຄັ້ງແລກເພິ່ນວ່າໃຫ້ເຈົ້ານີ້ໄປຊື້ນັ້ນກິນເອງເນາະ ວ່າເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື້ຢາແບບໃດຫັ້ນນະ ແມ່ເອື້ອຍ. ເດີເອື້ອຍເດີ. ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານເອື້ອຍຫຼ້າ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາເງິນມອບໃຫ້ເອື້ອຍເນາະ ກັບພໍ່ສົມສຸກກັບແມ່ຈອມຢູ່ຕ່າງປະເທດເດ້ ເພິ່ນຢູ່ປະເທດນອກ ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເຮົານີ້ເອົາເງິນມາມອບໃຫ້ເອື້ອຍຊື້ເອງເນາະ ວ່າເອື້ອຍຢາກໄດ້ຫຍັງ ຊື້ຢານະ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເອື້ອຍຊິກິນແບບໃດ ເອື້ອຍ.
ໂດຍ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍເດີ ຮັ່ງມີກວ່າເກົ່າເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ເບິ່ງແຍງຄອບຄົວຂ້ານ້ອຍນີ້.
ໂດຍ.
ດີໃຈຫຼາຍເລີຍ. ຄັນເຈັບເປັນມາກໍຈັກບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດແນວໃດ ລູກແນມເບິ່ງໜ້າລູກກໍອີ່ຕົນລູກປານນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຢ້ານຕົວເອງລົ້ມເປັນມາແລ້ວບໍ່ມີໃຜເບິ່ງນະ ພໍ່ແມ່ກໍເຈັບເປັນ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມີຜູ້ດຽວໄດ້ເບິ່ງຢູ່ ຄັນລົ້ມມາເປັນຫຍັງມາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດແນວໃດ.
ໂດຍ.
ບັດແມ່ກໍເຈັບເປັນຢູ່.
ແມ່ກໍເປັນ ພໍ່ກໍເປັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດນີ້ຄັ້ງແລກວ່າອາໄສເຈົ້າຂອງຊິລ້ຽງ ຫາເງິນຫາລ້ຽງລູກ ບັດເອື້ອຍກໍມາເຈັບ.
ໃຈເດ້ເທື່ອ ພໍ່ແມ່ກໍຍ້ອນບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາແຫຼະ ຍັງມາອາໄສດິນເພິ່ນຢູ່.
ໂດຍ.
ໄດ້ພາພໍ່ແມ່ອອກມາຢູ່ນີ້ ຍ້ອນເອື້ອຍຜູ້ດຽວແຫຼະ. ເອື້ອຍເອົາດິນເອົາຫຍັງໄປຈຳນອງແລ້ວບໍ່ຍອມຈ່າຍ.
ເອື້ອຍສາວເຈົ້ານະ?
ແມ່ນ ຢູ່ໃນຄຸກແຫຼະຕອນນີ້. ເວນກຳນຳລາວທັນແຫຼະ.
ໄດ້ກໍບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງຫຍັງເລີຍ ແມ່ນ ບັດນີ້.
ໄດ້ພາພໍ່ແມ່ມາຢູ່ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຊີວິດຂອງເອື້ອຍເພິ່ນກໍຕາຍອີ່ຕົນເນາະ ຄອບຄົວຂອງ
ພີ່ນ້ອງຫຍັງກໍບໍ່ມີເດ້ນີ້.
ໂດຍ ຄອບຄົວເອື້ອຍຫຼ້າກໍຄືເພິ່ນບອກແລ້ວເນາະ ເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນກໍຄືທີ່ນອນທີ່ຢູ່ກໍເວລາຝົນຕົກມາກໍຜ້າເບິດໄດ້ ຜ້າກະຈາດກໍຂັງກໍຍັງບໍ່ວິດຫົວເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ. ເຮັດເອງຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມມາຢູ່ນີ້ກໍປຸກເອງເຮືອນນີ້.
ໂດຍ.
ຊິຈ້າງເຂົາ ເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮູ້ລູກ.
ນີ້ພໍ່ເພິ່ນກໍເຫັນຢູ່ນຳຊ່ອງບໍ່ຕຽງ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເອົາເງິນມາໃຫ້ເອື້ອຍຫຼ້າ.
ໂດຍ ແລ້ວເຮົາກໍ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນກໍໄດ້ເອື້ອຍ.
ສາທຸ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໃຫ້ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ຮັ່ງມີກວ່າເກົ່າເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍກໍຊິອວຍພອນ ແລ້ວກໍອວຍພອນບໍ່ເປັນ.
ໂອເຄ
ຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ດີໃຈຫຼາຍທີ່ເພິ່ນໃຫ້ຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວຂ້ານ້ອຍ.
ໂດຍ ພໍ່ສົມສຸກກັບແມ່ຈອມຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດ.
ໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ກໍສາວບຸນ ບ້ານນານຳເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ແຕ່ກໍສູ້ໆເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆເພື່ອລູກທັງສອງ ແລະລູກກໍກຳລັງເຕີບໂຕມາເນາະ.
ຄິດຫຼາຍ ອຸກໃຈຫຼາຍ ເລື່ອງຫຍັງຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວ.
ຄັນຕົວເອງບໍ່ໄດ້ຫາເງິນບໍ່ໄດ້ຫາຄຳກໍຈັກໃຜຊິຫາ.
ແມ່ນ.
ເຈັບເປັນມາອີກ ມີຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວນະ.
ຄືວ່າແຫຼະເອື້ອຍກໍເອົາ ໂອເຄເດີ ສາເອື້ອຍເດີ ສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ. ເຮົາກໍຊິຖ່າຍຮອບໆເຮືອນເອື້ອຍຫຼ້າໃຫ້ເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ ເນາະ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍ.
ນີ້ເຮືອນເອື້ອຍຫຼ້າກະເພິ່ນຢູ່ສາມແມ່ລູກເນາະ. ເຮືອນເອື້ອຍຫຼ້າກະຄືສະພາບຄືເຮົາເຫັນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຂອງເພິ່ນກະ ສັງກະສີກໍຄືເອື້ອຍເພິ່ນຂຶ້ນໄປມຸງເອງເນາະ ເກັ່ງກວ່າຜູ້ຊາຍອີກ. ບາງທີນະຜູ້ຊາຍບางຄົນກໍຍັງຂຶ້ນໄປເຮັດເອງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂຶ້ນໄປມຸງສັງກະສີນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີເອື້ອຍຫຼ້າກະ ຊີວິດຂອງເພິ່ນກະເປັນຕາດູຕົນເນາະ ສູ້ເພື່ອລູກ ຄອບຄົວເພິ່ນກະພໍ່ກັບແມ່ກະບໍ່ສຳບາຍຢູ່ຕອນນີ້. ຢູ່ເທິງຫົວໝ່ອງນອນເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄືຝາກະຈາດກໍຍັງບໍ່ວິດເທິງໝ່ອງຫົວນອນເລີຍເນາະ ເວລາຝົນຟ້າ ຝົນຕົກກະສະເຂົ້າປຽກເບິດເລີຍເອື້ອຍຫຼ້າວ່າ. ແລ້ວກໍຕ້ອງສົງສານເພິ່ນດີໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກຄົນ ຖ້າເຫັນໃຈເອື້ອຍຫຼ້າຢາກຊ່ອຍເພິ່ນກະຕິດຕໍ່ມາຫາສາວບຸນ บ้านนาໄດ້ຄືເກົ່າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍປະມານສ່ຳນີ້ເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວບຸນກໍໄດ້ເອົາເງິນໄປມອບໃຫ້ເອື້ອຍຫຼ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ກະເງິນເຮົາກະທຳເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພໍ່ສົມສຸກກັບແມ່ຈອມ ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເອື້ອຍຫຼ້ານີ້ໄປຊື້ຫືດຊື້ຢາກິນ ກໍໃຫ້ສາວບຸນນີ້ເອົາເงิນມາໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ. ເຮົາກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ກັບແມ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ສຸກກາຍສຸກໃຈເບິດທຸກຄົນ ທັງແມ່ທັງພໍ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ຄິດສິ່ງໃດກັບແມ່ ຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ. ໃຫ້ລູກມາສ່ຳນີ້ ຂໍໃຫ້ພໍ່ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍກວ່າເກົ່າເດີ ສາທຸ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ ຝາກໃຫ້ສາວບຸນ ຝາກກົດຕິดตามໃຫ້ສາວບຸນ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເນາະ. ທີ່ສາວບຸນລືມບໍ່ໄດ້ກໍຄື ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງສາວບຸນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ເບິດທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍສາວບຸນຊິຂໍຕົວລາເມືອກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.